สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าเรื่อง หรือว่าประสบการณ์ ด้านจิตวิญญาณที่ ผ่านมานะฮะใน ในปีนี้นะที่ได้เจออะไรที่เข้มข้นขึ้นแล้วก็ รู้สึกว่าน่าจะเอามา บอกเล่าเพื่อนๆสายมูเนี่ย ทุกคนที่เป็นสายยานพญานาคเนี่ย แต่ละคนเนี่ยจะมีลักษณะที่ คล้ายๆกันอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะมีสัมผัสนะสัมผัส พิเศษบางอย่างที่นอกเหนือจาก การควบคุมนะฮะเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะฮะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมี อาการ เขาเรียกว่า อาการที่กายสังขารเนี่ยสามารถ คอนเน็กเข้ากับพลังงานบางอย่าง นะซึ่ง พลังงานดังกล่าวที่ว่าเนี่ยจะมาในรูปแบบของ ความ สะอาดแล้วก็ความปนเปื้อนนะถ้า พูดในแง่ของ พลังงาน เราจะมองถึง ความเป็น บวกและลบนะซึ่ง ความเป็นบวกและลบเนี่ยมันมีอยู่นะแล้วก้อนหินเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับเรื่อง เรื่องราวเหล่านั้นนะฮะซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผมเนี่ยได้สัมผัสกับก้อนหินมาเนี่ยเราจะรู้นะรู้ได้ว่า หินจากแม่น้ำโขงเนี่ยเขาจะมีพลังงานบางอย่างนะที่ สถิตอยู่ในมวลสารนะฮะที่เราก็ต่างคนก็ต่างรู้ว่าหินแต่ละก้อนเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่าที่มาแล้วก็ ระยะเวลาเนี่ย ผ่าน การบ่มเพาะแล้วก็การ หล่อหลอมนะทำให้เกิดเป็นมวลวัตถุเนี่ยขึ้นมาต่างชิ้นก็ต่างที่ต่างที่ก็ต่างพลังงานมากมายซึ่งทำให้เราเนี่ยได้มาเจอนะซึ่งแต่ละคนเนี่ย เมื่อได้ไปสัมผัสกับวัตถุบางอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องรางของขลังต่างๆเราไม่เราไม่สามารถรู้หรือว่าจำแนกได้เลยว่าถ้าคนปกตินะที่ไม่ได้เรียนสายนี้มาจะไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นฝ่ายอวิชชาอันนี้เป็น สายวิชานะคือสายขาวกับสายดำเราไม่รู้เลยนะเพราะฉะนั้น เวลาไปสัมผัสอะไรเข้าเนี่ยจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ฮะบางอย่างนะเขา ภาษา โบราณเนี่ยเขาเรียกว่าของเข้าตัวนะของเข้าตัวทำให้เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนนะซึ่ง มันเป็น เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะเฉพาะตัวนะฮะของคนที่มีสัมผัสด้านนี้นะฮะซึ่ง นี่แหละผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะฮะเป็นการกำจัดพลังงานด้าน ด้านลบออกไปนะฮะซึ่ง ในสายองค์พญานาคเนี่ย ก้อนหินจากน้ำโขงเนี่ยมันจะมี สื่ออย่างหนึ่งหรือว่าพลังงานอย่างหนึ่งที่เรา จะ เชื่อมโยงนะเข้ากับองค์พญานาคได้ โดยกระบวนการทาง ความคิดนะกระบวนทางจิตนะ ผมจะ ใช้ น้ำนะฮะเป็นสื่อนะฮะใช้น้ำเป็นสื่อแล้วก็เราจะใช้ก้อนหินเนี่ย จุ่มลงไปนะจุ่มลงไปในน้ำ นะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ย ให้พึงระลึกว่าก้อนหินเนี่ยที่จุ่มอยู่ในน้ำเนี่ยคือ ตัวแทนนะฮะของน้ำอมฤตนะที่เราเนี่ยกำลังจะสื่อสารถึงองค์พญานาคนะให้เราคิดแล้วก็ บริกรรม ความต้องการนะฮะไว้ในใจหรือว่าบางคนจะท่องออกมาก็ได้นะให้ให้พูดว่านะฮะ ขอให้น้ำในภาชนะ ของข้าพเจ้านี้นะกลายเป็น น้ำอมฤตนะฮะขอให้แปลสภาพน้ำอมฤตนี้นะเพื่อช่วยขจัดปัดเป่านะมลทินแล้วก็ อุปัทวะต่างๆทั้งหลายอันเป็น ของอวิชชาทั้งหลายที่ทำให้ ข้าพเจ้าเนี่ย ไม่สบายแล้วก็ขจัดความ ทุกข์ความ เจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆเนี่ยออกไปนะฮะจากกายสังขารของข้าพเจ้าขอน้ำอมฤตนี้จงสำแดงฤทธิเดช ตามที่ข้าพเจ้า ต้องการณบัดนี้อะไรประมาณนี้ฮะเราก็พูดไปแล้วฮะบางคนถ้าสวดคาถาพระปริตได้ก็ให้สวดนะโมสามจบแล้วก็ท่องคาถาพระปริตนะ ท่องว่า วิรูปักเขนะฮะแล้วก็ร่ายไปจนจบนะหรือบางคนเนี่ย advance ไปกว่านั้นคืออมีคาถาที่สามารถ บูชาองค์พญานาคที่ตนนับถือสายต่างๆเนี่ยก็สวดนะสวดแต่อย่าลืมว่าองค์ประกอบที่สำคัญจะต้องมีขันน้ำแล้วก็มีก้อนหินจากแม่น้ำโขงนะซึ่ง สองอย่างเนี่ยจะเป็นสื่อในการ นำมา สร้าง เขาเรียกว่าสร้างอุปกรณ์ในการชำชำระ ล้าง นะฮะ เราทราบได้ยังไงว่าไอ้วิธีการนี้มันจะได้ผลไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้มาที่จะ กุเรื่องขึ้นเพื่อให้คุณเนี่ยเชื่อนะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยที่เป็นศาสตร์ที่เรารู้หรือไม่รู้ก็ดีนะฮะในโลกนี้เนี่ยคุณจะรู้ได้ด้วยวิธีเดียวก็คือคุณต้องทดสอบด้วยตัวเอง แต่ก่อนที่คุณจะทดสอบเนี่ยคุณจะต้องมีความศรัทธาฮะคุณจะต้องมีความ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะฮะเพราะว่า ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยความศรัทธาเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เรา สะกดจิตตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เกิดพลังนะฮะแล้วก็พลังงานตรงนั้นแหละจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจนะฮะอันนี้พูดในแง่ของวิทยาศาสตร์นะมันจะทำให้คุณมีกำลังใจเป็นกุศโลบาย แต่ว่า ไอ้กุศโลบายเนี่ยมันก็เป็นเหตุผล เป็นตรรกะของกลุ่มคนที่ไม่ค่อยจะเชื่อไอ้เรื่องลึกลับเหล่านี้เท่าไหร่แต่ว่าในบรรดากลุ่มคนที่เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างหรือว่าเชื่อหมดหัวใจเนี่ยเขาจะง่ายนะฮะกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยจะง่ายมากแล้วก็สามารถสร้างกำลังใจให้กับตัวเองเนี่ยซึ่ง ไอ้กำลังใจที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาในการเยียวยา รักษาตัวเองนะฮะบ่อยครั้งที่ผมไปสัมผัส ของบางอย่างที่มันเป็น สิ่งของต้องห้ามอย่างเช่น เราไป บังเอิญว่าเราไปได้ หินชนิดหนึ่งที่เป็นหิน หลากสีนะฮะแต่ในที่นี้เราไม่ไม่ระบุที่มานะฮะแต่ว่าในความเป็น พลังงานบางอย่างเนี่ยมันแล่นเข้าสู่ มือฮะหลังจากที่ผมสัมผัสครั้งแรกเนี่ยของบางอย่างเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าใครก็จับได้นะแต่ว่าบางคนเนี่ย กายสังขารเขาหรือว่าเขาไม่ได้ฝึกจิตมาในระดับที่ เป็นกรรมฐานในขั้นสูงเนี่ยของจะ เขาจะสัมผัสไม่ได้นะฮะเขาจะไม่รู้เลยไม่มีทางรู้เลยว่าของ จะ มีคุณหรือมีโทษเนี่ยเขาจะไม่รู้เวลาของที่เขามาอยู่กับตัวเขาเขาจะไม่รู้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้รับผลนะฮะ ยกตัวอย่างผมได้หินก้อนนั้นมาเนี่ยเป็นหินหลากสีนะฮะที่รูปร่างรูปทรงก็ไม่ใช่หินหรอกแต่ว่าเป็นเป็นคล้ายๆกับเขามาจาก ภูเขาไฟหรือว่าเป็นแร่กัมมันตภาพอะไรบางอย่างนี่แหละ เราก็ ลองสัมผัสดูปรากฏว่าความร้อนเนี่ยแล่นเข้าสู่มือฮะแล้วก็ ความร้อนรุ่มเนี่ย เพื่อนๆเชื่อไหมฮะว่ามันติดค้างอยู่ในมือของผมเนี่ยประมาณ เกือบสองเดือนนะฮะเกือบสองเดือนทีแรกเราก็คิดว่าเป็นอุปทานแต่ว่าไม่ใช่นะเราทดสอบนะทดสอบหลายอย่างอย่างเช่นการ ยกมือขึ้นอย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้นะฮะเหมือนกับมีไฟลุกขึ้นมาเลยฮะแล้วก็ความร้อนนั่นน่ะจะทำให้เวลาเราไปจับโน่นจับนี่เนี่ยมันร้อนแล้วก็มันเฉานะซึ่งนี่แหละมันคล้ายๆกับว่าเรารับ พลังงานบางอย่างที่เป็นกัมมันตภาพนะถ้าในแง่ของ วิทยาศาสตร์นะแต่ในแง่ของไสยศาสตร์เนี่ยมันจะมีเรื่องของการ ที่ของเข้าตัวนะฮะเพราะฉะนั้นของบางอย่างร้อนหรือเย็นเนี่ยเราคนทั่วไปจะไม่สามารถสัมผัสได้แต่เพื่อนๆที่เป็นสายมูเนี่ยจะมีปัญหากับเรื่องนี้เรื่องนี้มากผมรับรองได้เลยเพราะว่า บางคนเนี่ยเกิดลมเพลมพัดอะไรง่ายมากให้อย่างเช่นไปในสถานที่อโคจรแล้วก็รู้สึกปวดหัว อาเจียนหรือก็ เหมือนจะมีไข้ร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนในหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะไออาการอย่างเงี้ยบางทีเนี่ย ในทางการแพทย์เนี่ยมันเป็นอาการเขาเรียกว่าการ ผิดสำแดงหรือว่าการ เปลี่ยนถ่ายภูมิอากาศมันก็มีส่วนหนึ่งที่ถูกนะแต่ว่า ในทางโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าอาการลมเพลมพัดนะฮะซึ่ง บางคนเนี่ยเกิดมากบางคนเกิดน้อยก็แตกต่างกันไปนะแต่ว่า โดยเฉพาะสายมูเราเนี่ยจะสัมผัสได้ง่ายบางคนก็ปวดหัวเป็นวันๆหรือบางคนก็อยากจะอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่ามันจะมีวิธีแก้โดยที่ใช้อุปกรณ์ อย่างที่ผมบอกไว้นะฮะคือต้องเป็นหินจากแม่น้ำโขงแล้วก็มี ขันน้ำนะฮะและ หลังจากที่เราบริกรรมแล้วก็อธิษฐานให้น้ำในภาชนะเนี่ยกลายเป็นน้ำอมฤตแล้วเนี่ยเราขอจากองค์พ่อปู่พญานาคนะฮะองค์พ่อปู่แม่ย่าพญานาคที่สายที่เรานับถือเนี่ย น้ำในภาชนะนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำอมฤต นะฮะ ให้เราคิดว่าน้ำชนิดเนี่ยเป็นสุดยอดของน้ำมนต์ละให้ ใช้ชะล้างนะตั้งแต่หัวจรดเท้าลงไปนะ ก่อนที่คุณจะอาบน้ำหรือว่า ตื่นเช้าล้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าไม่ต้องไม่จำเป็นต้องทำทุกวันนะทำเฉพาะที่คุณรู้สึกเหนื่อยจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าคุณต้องการที่จะกำจัดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ทางการแพทย์ไม่สามารถเอาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าทำพร่ำเพรื่อนะ คุณจะใช้วิธีนี้นี่แหละ สามารถผม ขอแนะนำนะว่าให้คุณเนี่ยไปลองทดสอบนะบางคนอาจจะไม่รู้เลยนะฮะแต่ว่ามีความรู้สึกได้ว่า อาการลมเพลมพัดเนี่ยมันเป็นยังไงโดยเฉพาะคนที่ อ่อนไหวง่ายมี sixth sense นะฮะคนพวกนี้เนี่ยจะถูกของเข้าเนี่ยจะถูก อของไม่ดีเนี่ยมา เขาเรียกว่า ผ่านผ่านเข้าออกเนี่ยง่ายมากทำให้เรารู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวเพราะฉะนั้นเราจึงใช้ อำนาจของนาคคุณเนี่ย ช่วยนะฮะแล้วก็ อาราธนาพุทธคุณเนี่ยช่วยด้วยช่วยร่วมด้วยทั้งสองอย่างจะประสานกันนะทำให้น้ำจากน้ำธรรมดาเนี่ยแทนที่คุณจะอาบน้ำเฉยๆแล้วก็ชำระล้างร่างกายเฉยๆแต่คุณใช้น้ำนี่แหละชำระล้างร่างกาย ก่อนนะ ผมก็แนะนำเพื่อนๆนะที่เกิดปัญหาประสบอุบัติเหตุหรือว่าช่วงนี้เนี่ยจะซวยเป็นพิเศษนะก็แนะนำว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันดีนะฮะเหมาะแก่การที่จะ ทำพิธีนะฮะเขาเรียกว่าชำระล้างร่างกายด้วยน้ำอมฤตนะ อันนี้ก็เป็น วิธีการอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมใช้ แล้วก็ได้ผลกับตัวเองนะฮะจึงอยากจะแบ่งปันประสบการณ์นะฮะเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยที่ผมเกือบที่จะไม่รอดเหมือนกันนะเพราะว่าเราทำงานแนวนี้เนี่ยเรา บ่อยครั้งที่เจอการ ลองของนะฮะเจอกลุ่มคนที่เป็นสายที่ มีวิชา มีความสามารถเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเกิดอยากจะลองของเราเกิดเอามนต์ของ ที่เป็นสายที่ ตรงข้ามกันนะฮะอย่างเช่น เราเป็นสายองค์พญานาคเนี่ยเราจะไม่ถูกกับสายครุฑนะฮะผมก็เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งคือครูบาอาจารย์ที่เขานับถือสายครุฑเนี่ยแต่ว่าเขา เกิดบูชาองค์พญานาคของผมไปเนี่ยเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยทำให้ เห็นทันตาเลยนะฮะว่าเพราะว่า คือถ้าครูบาอาจารย์ที่แรงกับแรงมาปะทะกันเนี่ยไอคนที่เป็น สื่อเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์นะฮะจะมีเอฟเฟกต์ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก่อนที่ผมจะ ให้เช่าหรือว่าจำหน่าย จำหน่ายวัตถุ มงคลโขงไปเนี่ยผมจะสอบถามก่อนว่าที่บ้านคุณเนี่ยบูชาองค์พญาครุฑไหมเวลาคุณนำพญานาค หินพญานาคของผมไปเนี่ย คุณใช้ องค์พญาครุฑ มาตั้งสูงกว่าท่านหรือเปล่าหรือว่าคุณนำไป ปลุกเสกทับให้พิธีกรรมให้หมอ ทรงเจ้าอะไรทำพิธีกรรมหรือว่า ทำโดยที่คุณไม่รู้หรือว่าบางคนรู้แต่อาจจะแกล้งอะไรอย่างเงี้ยฮะผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันมีเอฟเฟกต์จริงๆนะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีการเอาตัวรอดด้วยน้ำอมฤตที่ว่านี่แหละเพราะว่าผมเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่า ไอ้ความศรัทธาของเราที่มีต่อสายครูบาอาจารย์ที่เรานับถืออยู่เนี่ย ท่านเนี่ยสามารถส่งกระแสพลังเนี่ยมาให้เราได้ในสภาวะที่ ผ่านตัวกลางนะฮะที่เป็นสื่อนำโดยเฉพาะน้ำเนี่ยฮะ ที่ เห็นเห็นได้ชัดเจนที่สุดคือเรื่องของไอ้ความร้อนที่ผมไปจับสัมผัสได้เนี่ยที่อยู่ในมือผมมาสองเดือนเนี่ยผมก็หาวิธีกำจัดด้วยวิธีทุกอย่างแต่ว่าไม่หาย ผมก็เลยมาใช้วิธีนี้แหละ แต่ว่าไม่ได้อาบนะฮะผมใช้ น้ำอมฤตนี่แหละชำระล้างแล้วก็ต้านแล้วก็สวดคาถาชินบัญชรนะฮะ ช่วยทับไปอีกรอบหนึ่งผมทำ ประมาณสาม สามศีลนะฮะ ทุกๆวันศีลผมทำแค่สามครั้งอาการนั้นก็หายไปจนถึงทุกวันนี้นะฮะไม่มีไม่มีเกิดขึ้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้น เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราก็ต้อง นำมาแบ่งปันนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้จิตวิเคราะห์ของคุณนะเพราะว่า เราไม่ได้จะมาเล่าเรื่องที่มัน ชักชวนให้คนเนี่ยหลงงมงายแต่ว่า พวกคุณเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าเป็นผู้ที่มีวิจารณญาณนะฮะเพราะฉะนั้นในวิจารณญาณของคุณเนี่ยจึง สูงส่งพอนะที่จะไม่ให้ใครมาประมาทว่าคุณเนี่ยเป็นพวกที่งมงายนะฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่ คุณจะเชื่อเนี่ยคุณจะต้องทดสอบด้วยตัวเองก่อนนะฮะเพราะผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไอ้องค์ความรู้ที่ผมได้จากประสบการณ์นี้จะเกิดจะทำให้เกิดประโยชน์นะฮะกับเพื่อนๆสายมูนะที่มีปัญหาเหมือนกันนะให้คุณเนี่ย หาวิธีแก้ไขปัญหานั้นๆนะให้ถูกจุดนะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ที่นำมาเล่านะฮะแล้วก็ประโยชน์ที่จะใช้งานจาก ก้อนหินพวกนี้นะฮะมีหลากหลายวิธีแล้วแต่คุณจะนำไปประยุกต์นะฮะ บ่อยครั้งที่ผมใช้ ทับ บนหน้าอกนะฮะเวลานอนนะฮะเพื่อที่จะให้สลาย ความร้อนออกไปจากตัวนะฮะเป็นพลังงานด้านลบที่เราต้องการสลายนั้นก็ทำได้เวลาเราเข้าสมาธินะฮะเราใช้ หินเนี่ยเข้ามาพนมอยู่ในอุ้งมือแล้วก็ นะฮะประสานมือแล้วก็นั่ง หลับตาทำสมาธิบริกรรมพลังงานที่ คุณจะเชื่อมโยงเข้ากับ วัตถุธรรมชาติเนี่ย มันก็จะช่วยส่งเสริมให้คุณเนี่ยเข้าสมาธิได้เร็วนะแต่ว่าคุณจะต้องรู้จักถึงการส่งผ่านพลังงานทางกายสัมผัสก่อนนะคุณจะรู้สึกถึงความเย็นที่ซาบซ่านเข้ามาในตัวของคุณนะฮะทั่วสัพพังกายของคุณอันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่วิธี ชำระล้าง โรคภัยด้วยน้ำอมฤตเนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่งนะให้คุณเอาวางตรงศีรษะนะฮะวางตรงศีรษะแล้วก็ให้คุณตั้งจิตเนี่ย อธิษฐานนะฮะแล้วก็เปิดฝักบัวเลยฮะเปิดฝักบัวเลยให้ให้มันรดนะให้น้ำเนี่ยรดผ่านก้อนหินเนี่ยลงมาสู่กายของคุณแล้วก็คุณก็ อย่างนี้ฮะ อย่างนี้แล้วแล้วก็หลับตา นั่งคุกเข่านิ่งๆนะให้น้ำไหลผ่านชำระผ่านแล้วก็คุณก็บริกรรม คาถาของคุณก็ได้พระปริตรก็ได้หรือว่า ความต้องการของคุณเนี่ยคือคาถานี่แหละคุณภาวนานะให้สิ่งนั้นแหละ มันจะช่วยสร้างพลังนะสร้างพลังและการชำระล้างของคุณเนี่ยจะหมดจดนะคุณอาจจะต้องทำสักครั้งสองครั้งหรือว่าแต่ว่าถ้าสมาธิเราดีเนี่ยเราแค่ครั้งเดียวก็ได้ผลแล้วครับเห็นผลแล้วจะทำให้คุณเนี่ยหมดหมดจดนะแล้วก็เหมือนกับ กับมีพละกำลังขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะที่ ใช้ ศิลปะ บำบัดนะฮะเป็น ศาสตร์แห่งการบำบัดชนิดหนึ่งนะฮะหลายครั้งที่ผมแนะนำลูกค้าไปนะเขาก็มี feedback กลับมาว่าอันเนี้ยคือสิ่งอัศจรรย์นะฮะ เพราะว่าการบำบัดด้วยหินหรือว่าด้วย แร่ อัญมณีอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่มีมาเป็นพันๆปีแล้วนะฮะแต่ว่า หินแม่น้ำโขงเนี่ย มันไม่มีฝรั่งที่จะมาทำศาสตร์อย่างนี้และเผยแพร่ความรู้ไงฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะขออาสาเนี่ยเป็นคนที่เอาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะฮะเข้ากับศาสตร์ในภูมิภาคของเราก็คือการใช้ความศรัทธานะฮะ บูชาไม่ใช่ใช้ความศรัทธาเนี่ยในการเยียวยานะฮะตัวเองนะฮะบางคนอาจจะป่วยเรื้อรังอาจจะ ป่วยในในทางที่การแพทย์เนี่ยเอาไม่อยู่นะฮะคุณก็สามารถใช้วิธีนี้แหละมันจะเป็นวิธีที่ เป็นทางเลือกนะฮะไม่ใช่ว่าอยากจะให้งมงายแล้วก็ไปตั้งความหวังว่ามันจะต้องได้ผลอะไรอย่างเงี้ยฮะมันอยู่ทางนี้มันอยู่ที่กำลังใจของคุณสมาธิจิตของคุณแล้วก็ ความศรัทธาของคุณด้วยบวกกันนะฮะทำให้เกิดสิ่งอัศจรรย์ในชีวิตของคุณได้นะฮะเห็นไหมฮะเวลาที่เขาโดนน้ำแล้วเขาก็เริ่มแห้ง นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าสีที่ใช้เนี่ย ถ้าเราไม่ไปถูนะไม่ขัด แรงๆไม่ใช้ สบู่หรือว่าสไลด์มาขัดมาถูอะไรเขาก็ไม่มีทางที่จะหลุดนะอยู่ได้อีกนานนะ ไม่ใช่เป็นเฉพาะว่า องค์พญานาคที่เพ้นลงไปนะฮะแม้แต่ช้าง นะฮะช้างหรือว่าอะไรก็ได้นะหรือบางคนเนี่ยอยากจะทดสอบก่อนหน้าไม่อยากจะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็ไปหาหินแม่น้ำโขงมานะฮะ หรือใครไม่มีหินแม่น้ำโขง ผมไม่แนะนำนะฮะเพราะว่า หินแต่ละที่เนี่ย ความเป็นสื่อแล้วก็พลังงานจะต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้น การันตีได้เลยว่าหินจากแม่น้ำโขงเนี่ยจะเป็นหินที่สะอาดนะเพราะว่าน้ำโขงเนี่ยไหลผ่านเขาตลอดเวลาแล้วเวลาเอาขึ้นมาเนี่ย คนที่จะนำหินขึ้นมาได้เนี่ยคุณรู้ไหมฮะว่าจะต้องเป็นคนที่ถูกกำหนดไว้แล้วนะฮะไม่ใช่ว่าทุกๆอาชีพหรือว่าทุกๆคนหรือว่าใครก็ได้นะจะสุ่มสี่สุ่มห้า ไปหยิบก้อนหินจากแม่น้ำและขึ้นมาจำหน่ายได้นะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างทุกสถานที่ถูกกำหนดแล้วก็ถูกจัดวางเอาไว้แล้วนะฮะโดยความเหมาะสมนะฮะตามสถานที่ต่างๆเพราะฉะนั้น เมื่อคุณไม่มั่นใจว่าหินที่คุณได้มาเนี่ยมาจากแหล่งที่สะอาดหรือเปล่านะฮะ คุณก็ไม่อย่าเพิ่งเสี่ยงนะเพราะว่าแทนที่จะเป็นคุณเนี่ยกลับให้โทษเพราะว่าบทเรียนที่ ผมอยากจะ นำมาเล่าเนี่ยมันก็มีอยู่นะว่าไอหินบางก้อนเนี่ยมันก็มีพลังงานลบอยู่นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาหินที่ เป็นพลังงานด้านลบเนี่ยมาใช้กับตัวเองเนี่ยแทนที่จะได้ผลดีกลับได้ผลเสียนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอเตือนไว้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะทุกคนนะฮะ สวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ หวังว่านะฮะ ปีหน้าเนี่ยทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วเราก็จะ ดำเนินชีวิตต่อไปนะอย่างราบรื่นนะขอ อวยพรให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจงประสบแต่ ความโชคดีนะ จาก ปีที่จะถึงนี้นะฮะเป็นต้นไปนะขอให้เพื่อนๆเนี่ย ทุกคนนะฮะอันเป็นที่รักแล้วก็เป็นแฟนเพจที่ติดตามนะขอให้ทุกคนโชคดี